สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแจ๊สได้เงินจาก FC ปึกใหญ่ก่อนเอาไปให้เด็กเสิร์ฟพูดประโยคเด็ดคนเฮลั่นเรียกได้ว่าถูกแชร์กันไปทั่วโลกออนไลน์เลยทีเดียวเมื่อล่าสุดมีการเผยแพร่คลิปของแจ๊สชวนชื่นทาง TikTok สุดยอดหัวใจโดยในคลิประบุว่าแจ๊สชวนชื่นได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งในระหว่างที่ร้องเพลงอยู่นั้นก็ได้มีแฟนคลับยื่นเงินปึกหนึ่งส่งให้แจ๊สเพื่อเป็นรางวัลจากนั้นแจ๊สก็ได้เดินถือเงินปึกนั้นไปยื่นให้กับพนักงานเสิร์ฟที่ยืนให้บริการอยู่แถวหน้าเวทีพร้อมกับบอกว่าให้เอาไปแบ่งกันนะโดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเช่นเอาไปแบ่งกันอ่านจากปากพนักงานร้านคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดยอดเลยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดจริงพนักงานทำงานหนักกว่าได้เงินเดือนวันนี้ได้เงินปึกใหญ่ก็พอมีแรงสู้กันไปต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ